ขณะนี้ตอนนี้ เก้าโมงเช้าสามสิบห้า นาทีนะคะ พร้อมนำคนฟังที่ฟังอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศ รายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณสุวดีและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายนครับ
ค่ะ วันนี้คุณชนุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ พร้อมรายงานข่าวพยากรณ์อากาศให้ทุกคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันจันทร์วันนี้เริ่มต้นนะคะ เข้ามาทักทายกันได้ พูดคุยแล้วก็สอบถามพยากรณ์อากาศในเช้าวันจันทร์เข้ามาได้เลย เพราะว่าวันนี้ปริมาณฝนที่ตกลงอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ โดยเฉพาะในโซนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกดูเหมือนว่าจะมีเพิ่มเติม เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นจะมากน้อยแค่ไหนเรามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเริ่มที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
สำหรับภาพแรกนะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ที่เวลาหนึ่งนาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็ปรากฏให้เห็นนะครับ ถึงแนวร่องมรสุมหรือร่องฝนนะครับ มีการพาดผ่านอยู่ทางด้าน ภาคใต้ตอนบนนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ไปเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางด้าน ชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งแนวร่องตัวนี้ก็ทำให้ ฝนนะครับ ก็มีการขยับ ต่ำลงมานะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนค่อนข้างที่จะมากด้วยนะครับ ประกอบกับมีอิทธิพลจากตัว ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่มีกำลังปานกลางนะครับปกคลุมในบริเวณทางด้านทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้ ส่งผลให้ สองปัจจัยดังกล่าว ส่งผลให้มีฝน ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เยอะนะครับ โดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ฝั่ง ทะเลอันดามันนะครับแล้วก็จะมีเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ทักทายคุณจอยหรือเปล่าคะที่กำลังชมอยู่ในเวลานี้นะคะ ทักทายแล้วก็รวมถึงคุณชนะพรที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยวันนี้เสียงคุณชนุพงษ์ชัดเจน เสียงสุภาวดีมีเสียงก้องอะไร รบกวนหรือเปล่ารบกวนส่งข้อมูลแมสเสจมาบอกสุภาวดีนิดนึง คุณอวยชัยจากชัยบุรีสุราษฎร์ทักทายวันจันทร์นะคะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีค่อนข้างที่จะ หนาแน่นนะครับ โดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ตอนล่างเห็นได้ว่ามีลักษณะตัว สีเขียวสีเหลืองสีส้มนะครับ ปรากฏจะเห็นอยู่ทางด้าน บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างนะครับ เป็นลักษณะตัวเมฆฝนนะครับที่มีการปกคลุมอยู่นะครับ ก็ทำให้ ในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ในช่วงเช้าวันนี้แสงแดดก็จะมีค่อนข้างอย่าง
น้อย
น้อยนะครับส่วนใหญ่เป็นลักษณะเมฆค่อนข้างอย่างหนาทึบแล้วก็มีฝนตกลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค ไม่มีเสียงกล้องนะคะ โอเค คุณอาซียะหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ คุณชนุพงษ์คะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับกลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้ในพื้นที่ ภาคใต้ตอนบนนะครับยังถือว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างแย่น้อยนะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนส่วนใหญ่อยู่ตามแนวชายฝั่งเป็นหลักนะครับไม่ว่าเป็นชายฝั่ง ทะเลอันดามันตอนบนนะครับแล้วก็ทางด้านอ่าวไทยตอนบนนะครับส่วนใหญ่เป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะปกคลุมตามแนวชายฝั่งนะครับในบริเวณพื้นดินของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับยังไม่มีปรากฏให้เห็นถึงกลุ่มฝนนะครับ
ค่ะ คุณจรจากนราธิวาสสวัสดีค่ะ หายไปเลยนะคะ คุณจรเป็นไงคะวันเสาร์งานของดีเมืองดราช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปฝนตกหรือเปล่ายังไงส่งข้อมูลเข้ามาคุยให้สุภาวดีทราบนิดนึงนะคะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพลัสสงขลาค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นเป็นกลุ่มฝน กลุ่มก้อนใหญ่นะครับมีการกระจายตัวค่อนข้างเงียบเป็นวงกว้างนะครับปกคลุมในทางด้านหน้าชายฝั่ง ทะเลอันดามันตอนล่างนะครับบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังสตูลนะครับแล้วก็ข้ามมาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงสงขลาแล้วก็ยะลาด้วยนะครับทำให้กลุ่มฝนก็เริ่มจะมีเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้แล้วนะครับก็จะมีกลุ่มฝนทยอยเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงครึ่งวันเช้าของวันนี้นะสำหรับในโซนพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ น่าจะรวมถึงนราธิวาสด้วยไหมคะ คุณชานุพงศ์ <laughs> อันนี้ถาม
ครับส่วนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับกลุ่มฝนก็ที่จะเข้าไปถึงในตัว
ค่ะ
จังหวัดเนี่ยถือว่ายังเป็นกลุ่มฝนที่ยังตกไม่หนักนะแต่เป็นลักษณะฝนตกโปรยๆได้บ้างนะครับเนื่องจากกลุ่มฝนส่วนใหญ่จะเทมาทางด้านฝั่ง ตะวันตกซะมากกว่าน่าจะอยู่แถบทางด้านจังหวัดพัทลุงสงขลาและก็ยะลาก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะ คุณพงศักดิ์สวัสดี morning ค่ะ คุณพงศักดิ์คะต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้ หลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับอิทธิพลก็ยังคงมาจากตัว ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่มีกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมในพื้นที่ทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยนะครับทำให้เกณฑ์กระจายฝนวันนี้นะครับอยู่ในแถบสีแดงก็คือ
อือฮึ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับส่วนฝนตกหนักก็ยังคงมีปรากฏให้เห็นนะครับในพื้นที่จังหวัด
เพชรบุรี
ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับยังคงต้องระวังเกี่ยวกับฝนที่มีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านคลื่นลมนะครับวันนี้คลื่นลมก็ถือว่า ยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับความเร็วลมก็อยู่ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นในทะเลเนี่ยห่างฝั่งไปสูงแค่ประมาณหนึ่งเมตรนะแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมจะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับในช่วงวันนี้เนี่ยยังคงต้องระวังอันตรายที่มาจาก ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็คลื่นลมก็ยังมีการแปรปรวนได้เนื่องจากมีกลุ่มฝนปกคลุมตามแนวชายฝั่งนะครับยังไงก็ต้อง
อือฮึ
ระมัดระวังกันก็ต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่าน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับแล้วก็ คำถามนะที่มีส่งเข้ามานะครับไม่ว่าเป็น
ค่ะ
คุณพงศักดิ์นะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ฝนกลุ่มฝนก็ยังมีค่อนข้างเยอะแล้วมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลา บ่ายเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ คุณจรนะครับในพื้นที่ จังหวัดนราธิวาสนะในช่วงวันนี้ก็ยังคงมีกลุ่มฝนตกหนักได้นะครับซึ่งจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือในช่วงเวลา
นราธิวาส ค่ะ
บ่ายถึงช่วงค่ำนะครับ
ค่ะ ส่วนน้องแหม่มที่ถามมาจากสะเดาสงขลา เดี๋ยวรอครู่หนึ่งนะคะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับเกณฑ์กระจายฝนนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับ กลุ่มฝนส่วนใหญ่นะครับจะมีได้นะครับในพื้นที่อำเภอระโนดนะครับกระแสสินสทิงพระสิงหนครอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันตกก็คืออำเภอรัตภูมิควนเนียง บางกำหาดใหญ่ของไอโข่ง นาม่อมนะครับสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยนะครับซึ่งเป็นลักษณะกลุ่มฝนที่ดูเหมือนว่าจะมีการเข้าไปแล้วบ้างนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับแล้วก็เกณฑ์กระจายฝนก็ยังถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็มีฝนตกหนักต้องระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในช่วงเวลา บ่ายต้นไปนะครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะครับเฉลี่ยที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุด เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วก็คลื่นลมหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลานะครับยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติห่างฝั่งสูงแค่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้ามี ฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมก็สูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับ
ค่ะ คุณสศิมาถามมาจากอำเภอเมืองสงขลาและน้องแหม่มถามมาจากอำเภอสะเดาว่าวันนี้อาจจะมีฝนตกที่อำเภอสะเดาอีกไหมคะ น่าจะเป็นช่วงสายๆบ่ายๆหรือเปล่า
ครับ
ส่วนคุณสศิมาถามมาจากอำเภอเมืองสงขลาค่ะ คุณชนุพงศ์คะ
ครับเดี๋ยวในช่วงครึ่งวันเช้าในพื้นที่อำเภอสะเดาครับก็ยังคงมีกลุ่มฝน ทยอยทยอยเคลื่อนตัวเข้าไปนะครับแล้วก็จะ อ่อนกำลังลงไปในช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็พอในช่วง บ่ายๆเย็นๆเนี่ยก็จะมีอีกระลอกหนึ่งเข้ามานะครับก็ต้องระวังฝนก็จะมีเข้ามาเป็น ระลอกระลอกนะครับในช่วงวันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะฝนตกหนักเนี่ยยัง ถือว่ายังไม่เยอะนะครับส่วนใหญ่เป็นฝนตกที่ตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แล้วก็ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันก็ยังมีกลุ่มฝนลักษณะคล้ายคลึงกับในบริเวณทางด้านอำเภอสะเดานะครับคือในช่วงครึ่งวันเช้าเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากลุ่มฝนจะ
ค่ะ
เบาบางลงไปแล้วนะครับแต่พอในช่วง บ่ายๆเย็นๆเนี่ยก็จะมีอีกระลอกนึงเข้ามานะครับยังไงก็ต้องระวังเกี่ยวกับฝนที่จะเข้ามาได้เป็นระลอกระลอกเกือบตลอดทั้งวันนะในช่วงวันนี้นะครับ
คือช่วงนี้เนี่ยปริมาณฝนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเราเนี่ยแน่นอนที่สุดเลยว่าฝนเยอะขึ้นใช่ไหมคะ อากาศมันก็จะ
ครับ
มันก็จะแปรปรวนแบบนี้ไปสักพักระยะหนึ่งหรือเปล่าคะคุณชนุพงศ์ฝนตกตลอดเลยอืม
ใช่ครับก็ในช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนมาถึงกลางเดือนตุลาคมอะครับจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าจะเป็นช่วงพรีมอนซูนก็คือช่วงที่จะมีการ ก่อนที่มีการเปลี่ยนผ่านลมมรสุมนะก็คือจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเข้าสู่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ทำให้ในช่วงนี้เนี่ยอากาศจะแปรปรวนนะครับจากที่ก่อนหน้านี้จะฝนจะมาเป็นประจำในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับในบางครั้งในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยฝนก็จะมาตั้งแต่ช่วงเช้าบ้างนะครับมาช่วงบ่ายบ้างก็จะ
ค่ะ อืม อืม
แปรปรวนนะครับตามปัจจัยที่จะมีแนวร่องมรสุมมีการขยับขึ้นหรือลงนะครับแล้วก็อิทธิพลมาจากตัวลมมรสุมที่จะมีกำลังกำลังแรงขึ้นหรือว่าอ่อนลงด้วยนะในช่วงนี้ต้องคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าสู่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็เดี๋ยว
<chuckles> ค่ะ
ในช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับก็คาดการไว้ก็จะมีการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับจากฤดูฝนของประเทศไทยเข้าสู่ ฤดูหนาวของประเทศไทยนะครับซึ่งฤดูหนาวของประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นฤดูฝนที่ตก ค่อนข้างชุกนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นลักษณะหน้าฝนของบ้านเรานะครับยังไงก็ต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็สถานการณ์เกี่ยวกับปรากฏการณ์ลานีญาเอลนิโยนะครับที่จะส่งผล
ค่ะ
ต่อค่าปริมาณน้ำฝนที่จะมีมากหรือน้อยเนี่ย ซึ่งผลการคาดการณ์ออกมานะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะเข้าสู่สถานการณ์ลานีญาก็คือจะมีฝน มากกว่าปกตินะครับยังไงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปริมาณน้ำฝนที่จะตก
อืม ตุลาใช่ไหมคะ
ค่อนข้างใหญ่เยอะด้วยนะครับในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาซึ่งเป็นช่วง
ตุลา ตุลาใช่ไหมคะคุณ อืม
หน้าฝนตกชุกนะครับในพื้นที่ภาคใต้เรานะครับ
ยังไงก็เข้ามาติดตามชมติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศทุกวันแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไลฟ์สดให้ทุกคนได้รับทราบกันเป็นประจำอยู่แล้วในแต่ละวันนะคะ
ครับ
สวัสดีคุณวันวิสา
ครับ
คุณหัวใจดนตรี ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆตอนนี้นะคะ ไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่สิ รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับวัดได้ สามสิบสี่จุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นภูมิที่สูงสุดเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ ต่อกันที่อุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
สำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเช้าวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเช่นเดียวกันนะครับก็วัดได้ ยี่สิบสองจุดหกองศาเซลเซียสนะครับเป็นภูมิที่ต่ำที่สุดเช้าวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ยี่สิบสองจุด ปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานปริมาณน้ำฝนนะครับจากการตรวจวัดโดยสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับในพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นการวัดฝนตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าหัวของวันนี้นะครับฝนก็มีตกเกือบทุกสถานีเลยนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเมื่อวานนี้กลุ่มฝนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งออกถือว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างใหญ่ดีแล้วก็เยอะด้วยนะครับและปริมาณส่วนใหญ่ก็ยังถือว่า อยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีฝน ปานกลางรายงานเข้ามาประปราย สองถึงสาม สถานีนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ ฝนที่มากสุดเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเช่นเดียวกันนะครับวัดได้ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ มิลลิเมตรซึ่งอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ยะลาก็
เยอะเลยใช่ไหม
ครองแชมป์ ครับตั้งแต่อุณหภูมิสูงสุดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็ปริมาณน้ำฝนมากสุดด้วยนะครับก็
<laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะ ต่ำสุดอ่าฮะปริมาณฝนมากสุดโอ้สามเด้ง <laughs> ใช่ไหม
เรียกว่าเป็น ทริปเปิลแชมป์เลยครับใช่ครับ
<laughs> โอเค คนที่อยู่ที่ยะลายังไงส่งกำลังใจไปให้ด้วยแล้วกันนะคะไหนจะร้อนไหนจะแบบสูงไหนจะต่ำแล้วแถมปริมาณฝนก็เยอะอากาศเย็นอีกด้วยนะคะโอเคค่ะทิ้งท้ายวันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงที่ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ในเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะคุณชนุพงศ์ออกเดินเรือได้ตามปกติไหม
ครับ อากาศเย็นครับใช่ครับ ครับครับสำหรับในช่วงนี้ครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์กำลังปานกลางนะทำให้คลื่นลมก็ทางด้านฝั่งอันดามันเนี่ยก็สูงได้แค่ หนึ่งถึงสอง เมตรถ้าเป็นฝั่งอ่าวไทยก็สูงได้แค่ประมาณหนึ่งเมตรก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะก็สามารถที่จะทำการ เดินเรือทำการประมงได้ตามปกตินะครับแต่ยังไงในช่วงนี้ครับกลุ่มฝนตามแนวชายฝั่งนะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ทะเลอันดามันรวมถึงทางด้านฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะมีกลุ่มฝนก่อตัวค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วก็มีกลุ่มฝนตกหนักด้วยนะซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนองที่จะทำให้เกิดลักษณะคลื่นลมแปรปรวนได้นะครับยังไงถ้า เห็นเมฆครึ้มๆเห็นฝน กำลังโปรยๆอยู่นะครับก็ขอให้
อือฮึ
หยุดการเดินเรือชั่วคราวไว้ก่อนนะครับรอให้กลุ่มฝนมันเบาบางลงไปแล้วค่อยเดินเรือต่อไปนะเนื่องจากพอมีกลุ่มฝนตกลงมาในทะเลครับคลื่นลมก็จะมีการแปรปรวนแล้วก็จะมีความสูงเนี่ยสูงมากกว่าปกตินะครับในบางครั้งเนี่ยสูงได้มากกว่าสองเมตรซึ่งค่อนข้างจะเป็น
แรงขึ้น อืม อืม อืมอันตราย
อันตรายต่อการเดินเรือนะครับยังไงถ้าเกิดเห็นกลุ่มฝนก็ขอให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่คุณชานุพงศ์ตอบคำถามคุณอวยชัยหรือยังคะสุภาวดีไม่แน่ใจ เดี๋ยวคุณออย
อ๋อคุณอวยชัยที่อำเภอชัยบุรีใช่ไหมครับ
จะน้อยใจ ใช่ค่ะ
ครับครับก็ในพื้นที่อำเภอชัยบุรีนะครับเดี๋ยวกลุ่มฝนก็จะ ทยอยเคลื่อนตัวเข้าไปนะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับแต่ ถ้าเกิดเปรียบเทียบลักษณะฝนวันนี้กับฝนเมื่อวานวันนี้ฝนค่อนข้างจะลดน้อยลงมานะเนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ยแนวร่องมรสุมเนี่ยจะมีการพาดผ่านลงมาจนถึงทางด้านภาคใต้ตอนกลางๆนะครับแล้วก็วันนี้แนวร่องก็จะมีการ ขยับขึ้นไปอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนบนแล้วนะทำให้กลุ่มฝนที่จะ ตก เยอะเหมือนกับเมื่อวานมาเหมือนกับวันนี้เนี่ยซึ่งวันนี้ฝนก็จะน้อยลงกว่าเมื่อวานค่อนข้างใหญ่เยอะอย่างชัดเจนนะครับแต่ยังไงก็ต้อง
อืมฮึ
ระวังนะครับกลุ่มฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ
ค่ะเอ่อโอเคขอบคุณมากเลยค่ะเอ๊ะคุณจรถามเข้ามาอีกว่านราธิวาส อ่าจะตกวันที่เท่าไหร่ครับตกต่อเนื่องไหมคะคุณชานุพงศ์
ครับในช่วงนี้ครับเนื่องจากที่ผมได้นำเรียนไปครับว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับฝนก็ยังคงมีการตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วง เกิดอยู่ทุกสัปดาห์เลยนะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับแล้วยิ่งมีสถานการณ์ลานีญาเข้ามาผสมลงเข้ามาด้วยเนี่ยทำให้กลุ่มฝนก็จะตกมากกว่าปกติด้วยนะครับยังไงก็ต้อง
อือฮึ
คอยติดตามนะครับอย่างใกล้ชิดแล้วต้องเริ่มที่จะมีการ เตรียมการรับมือเฝ้าระวังนะครับเกี่ยวกับอุทกภัยวาตภัยที่เกิดขึ้นนะครับในก่อนที่จะมี
ค่ะ
เปลี่ยนผ่านเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ในช่วงนี้ก็กลุ่มฝนก็เริ่มที่จะมีการสะสมมากขึ้นนะครับดินก็เริ่มที่จะ
สไลด์
อิ่มน้ำมากขึ้นบางพื้นที่เนี่ยก็เริ่มจะมีรายงานเข้ามาแล้วนะว่ามีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะครับก็ยังไงก็ต้อง
อืม ค่ะ
คอยเตรียมการรับมือกันนะครับ
ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่ทุกคนสอบถามเข้ามาทั้งแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแพลตฟอร์มไหนนะคะ ก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยขอบคุณ คุณชานุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการด้วยนะคะสำหรับเช้าวันนี้ที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปเช้านี้ขอบคุณมากค่ะคุณชานุพงษ์คะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ และนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
ยี่สิบแปดปีลูกทุ่งอินดี้
Indy F M radioprofessionals.